ท่ามกลางความเงียบสงัดของบึงน้ำอันกว้างใหญ่ ที่ซึ่งสายน้ำหยุดนิ่ง และพงหญ้ารกชัฏ บดบังสายตาจากโลกภายนอก มีการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่ดูราวกับหลุดออกมาจากภาพวาดจินตนิยม มันไม่ใช่เพียงแค่นกน้ำธรรมดาที่หาเลี้ยงชีพไปวันๆ แต่นกอีโก้งคือสัญลักษณ์แห่งความสง่างามที่ฉาบไว้ด้วยปริศนา สีน้ำเงินเข้มประกายม่วงที่ปกคลุมทั่วเรือนร่างของมัน ท้าทายกฎเกณฑ์แห่งการพรางตัวในธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง ทำไมธรรมชาติถึงเลือกมอบอัญมณีสีสดใสเช่นนี้ ให้มาโลดแล่นอยู่ในดินโคลนที่มืดมัว นี่คือคำถามที่นำไปสู่การเดินทางเพื่อค้นหาความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่ารูปโฉมภายนอก ในบทบรรยายนี้ เราจะไม่ได้เพียงแค่ทำความรู้จักกับนกชนิดหนึ่ง แต่เราจะดิ่งลึกลงไปในวิถีชีวิต การต่อสู้ และภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ภายใต้จะงอยปากสีแดงฉาน เพื่อทำความเข้าใจว่า นกอีโก้งกลายเป็นเจ้าแห่งพื้นที่ชุ่มน้ำได้อย่างไร ร่วมสัมผัสเรื่องราวของนักสู้สีคราม ผู้ที่เปลี่ยนหนองน้ำอันตราย ให้กลายเป็นราชอาณาจักรส่วนตัว และค้นพบว่าทุกย่างก้าวของมันถึงมีความหมายมากกว่าแค่การมีชีวิตรอด หากจะเปรียบเทียบพงหญ้าและกอไผ่เป็นดั่งหมู่บ้านที่แสนธรรมดา นกอีโก้งก็เปรียบเสมือนชนชั้นสูงที่สวมใส่ชุดกำมะหยี่สีน้ำเงินเข้ม เดินผ่านฝูงชน สีสันของมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการประกาศศักดา ในโลกของนกน้ำ การพรางตัวมักจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเทา เพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม แต่นกอีโก้งกลับเลือกที่จะโดดเด่น ขนสีม่วงอมน้ำเงินของมันจะสะท้อนแสงแดดเป็นประกายระยิบระยับเมื่อมันก้าวพ้นจากเงาบัง นักชีววิทยาตีความว่า สีสันที่ฉูดฉาดนี้คือภาษาอย่างหนึ่ง มันคือการสื่อสารทางสายตาที่ทรงพลัง เพื่อบอกกับผู้บุกรุกและเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ว่าข้าอยู่ที่นี่ และที่นี่คือถิ่นของข้า การมีสีสันที่ตัดกับสีเขียวของจอกแหน และสีน้ำตาลของดินเลนอย่างชัดเจน ช่วยลดการเผชิญหน้าโดยไม่จำเป็น เพราะเพียงแค่เห็นประกายสีครามจากระยะไกล ศัตรูก็ย่อมรู้ดีว่าพื้นที่นี้มีเจ้าของแล้ว นอกจากความสวยงาม ขนของมันยังมีความหนาแน่น และมีคุณสมบัติพิเศษในการกันน้ำได้ดีเยี่ยมเช่นกัน ช่วยให้มันสามารถแทรกตัวผ่านพงหญ้าที่เปียกชื้นได้ โดยที่ร่างกายยังคงอบอุ่นและแห้งสนิท นี่คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสวยงาม และฟังก์ชันการใช้งาน ที่ธรรมชาติออกแบบมาอย่างประณีต เพื่อให้นกอีโก้งโดดเด่นอย่างมีกลยุทธ์ในโลกที่เต็มไปด้วยอันตราย ความลับที่ทำให้นกอีโก้งสามารถครอบครองพื้นที่ชุ่มน้ำได้อย่างเบ็ดเสร็จ ไม่ได้อยู่ที่ปีก แต่อยู่ที่เท้าของมัน หากคุณสังเกตให้ดี คุณจะพบว่ามันมีนิ้วเท้าที่ยาวผิดปกติเมื่อเทียบกับขนาดตัว นิ้วเท้าที่ยาวเฟื้อยและกางออกกว้างนี้ คือสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมชีวภาพ มันทำหน้าที่เหมือนรองเท้าหิมะ ที่ช่วยกระจายน้ำหนักตัวของมันลงบนพืชลอยน้ำอย่างใบบัว หรือกอผักตบชวา ในขณะที่สัตว์ชนิดอื่นอาจจมดิ่งลงในโคลนดูด แต่นกอีโก้งกลับสามารถเดินเหินไปบนยอดหญ้าที่อ่อนนุ่มได้อย่างแผ่วเบาและมั่นคง ราวกับว่ามันมีวิชาตัวเบาที่ฝึกฝนมาอย่างดี การเคลื่อนที่เช่นนี้ ช่วยให้มันเข้าถึงแหล่งอาหารที่นกชนิดอื่นเข้าไม่ถึง มันสามารถเดินออกไปกลางบึงน้ำลึก เพื่อจิกกินยอดอ่อนของพืชน้ำ หรือล่าแมลงที่เกาะอยู่ตามใบบัวได้ง่ายดาย จังหวะการย่างก้าวของมันมีความสุขุมและระมัดระวัง ทุกก้าวที่เหยียบลงไป คือการหยั่งเชิงความสมดุลของธรรมชาติ มันไม่ได้เพียงแค่เดิน แต่กำลังเต้นระบำไปตามจังหวะของสายน้ำที่ไหวเอน เท้าคู่นี้ยังเป็นอาวุธที่ใช้ในการปีนป่ายพงหญ้าที่รกชัน นกอีโก้งสามารถใช้กรงเล็บเขี่ยวรั้งกิ่งไม้เพื่อยกระดับตัวเองขึ้นไปมองทัศนียภาพรอบตัว ทำให้มันกลายเป็นผู้เฝ้ายามที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลที่สุดในหนองน้ำ นกอีโก้งทำลายทฤษฎีการสร้างครอบครัวแบบผัวเดียวเมียเดียวที่เรามักคุ้นเคยในโลกของนก พวกมันมีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนและน่าทึ่ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกว่า cooperative breeding หรือการช่วยกันเลี้ยงลูก ในหนึ่งกลุ่มของนกอีโก้ง อาจประกอบด้วยตัวผู้หลายตัวและตัวเมียหลายตัวที่อยู่ร่วมกันอย่างสมัครสมาน พวกมันไม่ได้แบ่งแยกขอบเขตของใครของมันอย่างชัดเจนภายในกลุ่ม แต่กลับร่วมมือกันสร้างอาณาจักรที่แข็งแกร่ง เมื่อถึงฤดูวางไข่ สมาชิกทุกคนในกลุ่มจะมีหน้าที่ร่วมกัน ตั้งแต่การช่วยกันคาบกิ่งไม้มาสร้างรังขนาดใหญ่ จนถึงการสลับสับเปลี่ยนกันทำหน้าที่พี่เลี้ยงให้กับลูกนกที่เพิ่งลืมตาดูโลก การใช้ระบบหมู่บ้านช่วยกันเลี้ยงเด็กเช่นนี้ ช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของลูกนกได้อย่างมหาศาล ในขณะที่แม่นกตัวหนึ่งออกไปหาอาหาร สมาชิกตัวอื่นจะทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าระวังภัยจากงูหรือนกนักล่า ความสัมพันธ์ภายในกลุ่มไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความก้าวร้าว แต่เป็นความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของสังคมที่มีการจัดระเบียบอย่างมีประสิทธิภาพสูง นี่คือบทเรียนจากธรรมชาติที่บอกเราว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการต่อสู้เพียงลำพัง แต่เกิดจากการประสานความต่างให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือการสืบทอดเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ตลอดไป
หากขนสีน้ำเงินคือความสง่างาม กระบังหน้าสีแดงสดที่แผ่กว้างจากจะงอยปากขึ้นไปถึงหน้าผาก ก็คือสัญลักษณ์ของความดุดันและอำนาจที่ไม่อาจปฏิเสธได้ กระบังหน้านี้ไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่มันคือบัตรประจำตัว และเครื่องหมายบอกยศในสังคมของนกอีโก้ง ความเข้มของสีและขนาดของกระบังหน้าบ่งบอกถึงสุขภาพ ความแข็งแรง และลำดับชั้นทางสังคม ในโลกของพวกมัน การเผชิญหน้ากันมักจะจบลงด้วยการอวดกระบังหน้าใส่กัน นกที่ตัวเล็กกว่าหรืออ่อนแอกว่า เมื่อเห็นความแดงฉานที่เปล่งประกายของจ่าฝูง ก็มักจะยอมสยบโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ แต่หากการเจรจาด้วยสายตาไม่ได้ผล นกอีโก้งจะเปลี่ยนจากนกที่ดูสุภาพให้กลายเป็นนักรบที่บ้าคลั่ง พวกมันจะใช้เท้าที่แข็งแรงถีบเข้าใส่คู่ต่อสู้ และใช้จะงอยปากที่คมกริบจิกตีอย่างรวดเร็ว ความขัดแย้งส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นเพื่อปกป้องอาณาเขตที่เป็นแหล่งอาหารสำคัญ นกอีโก้งมีความหวงแหนในพื้นที่ของมันอย่างยิ่ง เพราะในโลกที่ทรัพยากรมีจำกัด การสูญเสียพื้นที่แม้เพียงกี่ตารางเมตร อาจหมายถึงความอดอยากของสมาชิกในกลุ่ม พฤติกรรมนี้แสดงให้เห็นว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ที่สวยงาม นกอีโก้งคือนักยุทธศาสตร์ที่พร้อมจะปกป้องสิ่งที่มันรักด้วยชีวิต มันรู้ดีว่าความอ่อนน้อมมีไว้สำหรับพวกพ้อง แต่ความเด็ดขาดมีไว้สำหรับผู้บุกรุก หนึ่งในพฤติกรรมที่น่าประทับใจที่สุดของนกอีโก้ง ซึ่งหาดูได้ยากในนกชนิดอื่น คือการใช้เท้าหยิบจับอาหารขึ้นมากิน ราวกับว่ามันมีมือเหมือนกับมนุษย์หรือลิง นกส่วนใหญ่มักจะใช้จะงอยปากจิกกินอาหารจากพื้นโดยตรง แต่นกอีโก้งจะใช้นิ้วเท้าที่ยาวของมัน คีบเหง้าบัวหรือยอดหญ้าขึ้นมา แล้วยกขึ้นมาใกล้ปากเพื่อกัดกินอย่างละเมียดละไม ความสามารถนี้แสดงถึงวิวัฒนาการขั้นสูงของระบบประสาท และการสั่งการที่ซับซ้อน มันช่วยให้มันสามารถทำความสะอาดอาหาร เลือกกินเฉพาะส่วนที่อ่อนนุ่ม หรือแม้แต่แกะเปลือกหอยได้คล่องแคล่ว อาหารหลักของมันคือพืชน้ำ แต่ในยามที่ร่างกายต้องการโปรตีน นกอีโก้งก็สามารถเปลี่ยนบทบาทเป็นนักล่าที่น่ากลัว มันสามารถจับปลา กบ หรือแม้แต่ไข่นกชนิดอื่นกินเป็นอาหาร การมีเมนูอาหารที่หลากหลาย และการมีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพทำให้มันสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ดีกว่านกชนิดอื่น ไม่ว่าจะเป็นช่วงน้ำหลากหรือหน้าแล้ง นกอีโก้งมักจะมีวิธีหาทางออกเสมอ ศิลปะการกินของมันจึงไม่ใช่แค่การดับความหิว แต่คือการแสดงออกถึงความเฉลียวฉลาดที่ทำให้มันดำรงเผ่าพันธุ์มาได้อย่างยาวนาน ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดในระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำ
ในยามเช้าตรู่หรือยามเย็นที่แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนแสงลง เสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ของนกอีโก้งจะดังระงมไปทั่วหนองน้ำ มันเป็นเสียงที่แหบพร่าและดังกังวานคล้ายกับเสียงแตรที่ผิดเพี้ยนไปบ้าง เสียงเหล่านี้ไม่ใช่การร้องเพลงเพื่อความรื่นรม แต่มันคือการเช็คชื่อ และการส่งสัญญาณสื่อสารภายในกลุ่ม เสียงหนึ่งจะถูกตอบรับด้วยอีกเสียงหนึ่ง เป็นโครงข่ายการสื่อสารที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด การมีอยู่ของนกอีโก้งในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง คือตัวบ่งชี้ หรือ Bioindicator ที่สำคัญถึงความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำนั้นๆ เพราะพวกมันต้องการน้ำที่สะอาดเพียงพอ และระบบนิเวศที่หลากหลายเพื่อการอยู่รอด อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันพื้นที่ชุ่มน้ำที่เป็นบ้านของพวกมันกำลังถูกคุกคามจากการขยายตัวของเมือง และการทำเกษตรเคมี เมื่อหนองน้ำถูกถมหรือปนเปื้อนด้วยสารพิษ อัญมณีสีครามเหล่านี้ก็จะเริ่มเลือนหายไป การเฝ้ามองนกอีโก้งเดินอยู่ในบึงน้ำจึงไม่ใช่แค่การชมความงามของธรรมชาติ แต่คือการสังเกตการความอยู่รอดของโลกเล็กๆ ที่พึ่งพิงสายน้ำเป็นลมหายใจ เราอาจจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า หากวันหนึ่ง เสียงร้องอันกึกก้องและประกายสีน้ำเงินหายไปจากทุ่งหญ้า ความเงียบเหงาที่เหลืออยู่จะพรากความหมายของคำว่าธรรมชาติไปจากเรามากเพียงใด นกอีโก้งได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่า ความสวยงามไม่ได้มีไว้เพื่อการโอ้อวดเพียงอย่างเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การมีชีวิตรอดที่แยบยล มันสอนให้เราเห็นถึงพลังการทำงานเป็นทีม ผ่านระบบสังคมที่เกื้อกูลกัน ชีวิตของมันที่โลดแล่นอยู่บนผิวน้ำที่สั่นไหว เตือนให้เราตระหนักถึงความสมดุล การรู้จักใช้จุดแข็งที่ธรรมชาติมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นเท้าที่ยาว หรือความกล้าหาญในการปกป้องถิ่นฐาน
ความลับของนกอีโก้งอาจไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนที่ต้องตีความ แต่เป็นความจริงที่เรียบง่ายว่า ทุกชีวิตต่างมีบทบาทและพื้นที่ของตัวเอง และการยอมรับในบทบาทเหล่านั้น คือหัวใจของความสงบสุข เมื่อเรามองลึกลงไปในดวงตาสีแดงของมัน เราอาจพบเงาสะท้อนของตัวเราเอง ที่กำลังพยายามปรับตัวและดิ้นรนในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ขอให้เรื่องราวของนกอีโก้งเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ รอบตัว และร่วมกันรักษาบ้านของพวกมันไว้ เพื่อให้ประกายสีครามยังคงอยู่คู่กับหนองน้ำไทยไปตราบนานเท่านาน หากคุณชื่นชอบการเดินทางเข้าไปสัมผัสความลึกลับของธรรมชาติ และเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เราตั้งใจคัดสรรมานำเสนอในครั้งต่อไป คุณเคยเห็นนกอีโก้งในพื้นที่แถวบ้านคุณบ้างไหม หรือมีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับนกชนิดนี้ คอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ธรรมชาติไปกับเรา สวัสดีครับ